เรื่องกรณีเชฟปลื้มเมื่อวานนี้คุณสิทธิพันธ์วานิชพันธ์ใช่ไหมเขาไลฟ์สดและยอมรับผิดหมดแล้วเรื่องกรณีที่เอาแหละเขาก็ยังคบกับแอนอยู่แต่ก็มีการไปหอมแก้มทางด้านเบียร์เดอะวอยซ์เปิดภาพทางด้านของปลื้มที่เมื่อวานไลฟ์สดมาเนี่ยนะครับคือเอาจริงคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยอมรับขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยในไลฟ์สดเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะเดี๋ยวเปิดตอนเสียงเขาไลฟ์สดดีกว่านะเพราะการจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่เราออกอากาศเนี่ยระหว่างที่เขาไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ข้างๆจะเป็นคนตอบแทนเ
ก็ ยอมรับความจริงแล้วก็
ครับ
พราะว่าเห็นบอกว่าเชฟปลื้มเนี่ยแกเป็นคนพูดตะกุกตะกัก
ยอมรับความจริงเลยว่า
เหมือนติดอ่างใช่ฮะ
ใช่ไหม ติดอ่างแกพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมขอโทษที่
ดังนั้นเนี่ยเพื่อนก็เลยต้องอธิบายแทนทั้งหมดคนก็เลยเหมือนกับไม่เข้าใจก็เลยเหมือนกับไปโจมตีเพื่อนว่าเอ้า
ผม ไม่ได้เลิกกับ แอนนี่ก่อนที่จะไป มีความสัมพันธ์ใหม่กับเบียร์
ตอบแทนทำไมก็ให้ปลื้มเขาตอบสิแต่ถ้าเราฟังเสียงปลื้มตอบเนี่ยเหมือนปลื้มจะเหมือนกับสะอึกสะอึกบางช่วงไหนลองฟังดูสักนิดหนึ่งฮะ
ผมควรจะ จบความสัมพันธ์แล้วก็อย่างแรกเลยผมก็ ยอมรับความจริงแล้วก็ ยอมรับความจริงเลยว่า ผมขอโทษที่ผม ไม่ได้เลิกกับ แอนนี่ก่อนที่จะไป มีความสัมพันธ์ใหม่กับเบียร์นะครับ ผมควรจะ จบความสัมพันธ์แล้วก็ตัดความสัมพันธ์ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกับใครซึ่ง
คุณผู้ชมครับเอาแหละประมาณนี้ล่าสุดจะยังไงก็ตามแต่ขอดูแอนนี่หน่อยนะฮะแอนนี่ก็คือแฟนของเชฟปลื้ม
ครับ
ปรากฏว่าหลังจากเมื่อคืนนี้เชฟปลื้มตัดสินใจขอโทษ แอนนี่เขาโพสต์ว่ายังไงอ่ะดูเต็มๆผิดหวังสุดๆใช่ไหม
ข้าวโพด สั้นๆใช่ฮะ
สั้นๆคู่กับเชฟปลื้มฮะเพราะประเด็นเหตุการณ์ครั้งนี้แน่นอนที่สุดแล้วก็ยังโพสต์เพลงสตรองของวงมีนด้วยนี่ คุณผู้ชมครับ โดยเหตุการณ์เนี่ยมันก็ยังไม่จบเพราะเมื่อวานนี้เอาจริงนะอย่างคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ก็เป็นผู้ใหญ่ที่พูดน่าคิดว่าสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวแล้วก็เหมือนกับเบียร์ครับเหมือนกับหลายคนเป็นห่วงเบียร์ว่าเบียร์งานต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับ โดนเขาเรียกอะไรนะ
ถอนถูก
ซีรีส์เขาก็ขอเหมือนกับถอนเลยไม่เอาเลยเนี่ยนะฮะปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับ
ถูกถอน อืม
น้องเบียร์โพสต์ขอโทษแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ขอดูเต็มๆสักนิดหนึ่งเจ้าตัวขอโทษว่ายังไงไอ้
คือเจ้าตัวมีการโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะบอกว่าขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนไม่ได้นอนมาหลายวันเบียร์ผิดเองในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอเวลาเบียร์อยู่ทบทวนตัวเองและปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ขอโทษนะคะโพสต์ตอน 02:54 นาทีฮะ
นี่ หลังจากเมื่อคืนกระแสรุนแรงมากจริงๆมันจะมีคอมเมนต์ที่เบียร์เขาเขียนเองอีกนะฮะเดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งเช่นเขาเขียนว่าเบียร์อาจจะไปทำร้ายใครก็ขอโทษจริงๆค่ะเบียร์เองก็โดนทำร้ายมาเช่นกันไม่ต่างจากใครถ้าใครจะซ้ำเติมเบียร์ขอไม่สนใจแล้วจริงๆเบียร์ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะนี่ขณะที่ก็ยังมีการพิมพ์ต่ออีกประมาณว่าอ๋อมีคนเหมือนกับพิมพ์เข้ามาให้ ถาม
ใช่
ถ้าพิมพ์แบบนี้ตั้งแต่วันแรกก็ไม่ยาวขนาดนี้หรอกเขาก็ด่าเบียร์กันทั้งเฟซแล้วกูดันชื่อเบียร์ด้วยก็สะดุ้งกับเขาด้วยทั้งวันน้องเบียร์ก็เข้ามาขอโทษนะนี่ ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้เหมือนกับเบียร์จะขอโทษกลับมาตรงนี้ก่อนแต่ที่มันไม่จบเลยก็คือว่าก่อนหน้านี้อีกมีเขาเรียกใครนะที่ไปให้กำลังใจเบียร์ป่ะ
คุณแพรจ๋า The Voice ฮะ
มันมี แพรจ๋าเดอะวอยซ์ไหนดูข้อความแพรจ๋าตอนที่เขาโพสต์ก่อนนะฮะมันมีข้อความต้นเรื่องที่เขาโพสต์ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ที่เขาโพสต์ทำนองว่าอะไรไอ้
บอกกูไม่รู้กูทีมเบียร์ forever ก็คือจะทีมเบียร์ตลอดไปเจ้าตัวเองลองเปิดโพสต์ขึ้นมานิดนึงฮะเขามีการลักษณะ
ไหน เปิดโพสต์สิ นี่อ๋อเหรอ
เข้าไปคอมเมนต์นะฮะข้างล่างใช่ฮะคุณแพรจ๋าบอกว่ากูไม่รู้กูทีมเบียร์
แล้วมาแล้วโดนหรือว่าไง
ก็คนก็ไปทัวร์ลงแล้วคนก็แคปข้อความนี้ไปแชร์ต่อบอกว่าอ้าวไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอว่าตอนนี้สังคมอะไรเกิดขึ้นแล้วคุณมาพิมพ์แบบนี้ว่าคุณเข้าข้างเบียร์ตลอดกาลเนี่ย ล่าสุดวันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับคุณแพรจ๋า The Voice ด้วยฮะคุณแพรจ๋า The Voice บอกว่าจริงๆก็รู้จักกันเป็นศิลปิน The Voice ด้วยกันไงคุณเบียร์ก็ The Voice
โอ้แพรจ๋าก็สวยเหมือนกันนะ
ใช่ฮะวันนี้เขาบอกว่าอยากจะชี้แจงเหมือนกันบอกว่าที่โพสต์ไปตอนนั้นมันคือเมื่อตั้งแต่ยังไม่มีเรื่องแบบฉาวขนาดนี้ยังไม่มีเรื่องกระแสแรงขนาดนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆใช่ฮะคือตอนนั้นมันมีเรื่องออกมาว่าเนี่ยเบียร์ไปก่อเหตุอะไรแบบนี้หรือเปล่าในงานปาร์ตี้เขาก็เลยมีการติดต่อไปหาเบียร์เบียร์บอกว่าไม่ได้มีการเรื่องของการมีเซ็กภายในงานปาร์ตี้แน่นอนดังนั้นเขาก็เลยบอกเขาก็เลยไปให้กำลังใจเบียร์แล้วก็มั่นใจว่าเบียร์พูดความจริงณตอนนั้นก็เลยโพสต์แบบนั้นไปแต่พอหลังจากที่เรื่องมันผ่านมาแล้วกระแสมันเปลี่ยน
คือยังไม่รู้กระแส แล้วเริ่มรู้แล้ว
ใช่ฮะส่วนตัวก็เลยอยากจะฝากหน่อยบอกว่าในฐานะรุ่นน้องในวงการแล้วก็อยากจะฝากบอกว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดเบียร์ควรจะสะกิดเบียร์เตือนเบียร์สักนิดนึงว่าคุณจะชี้แจงจะพูดอะไรต้องคิดอีกสักนิดหนึ่งฮะ
แล้วก็ยังยืนยันว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดคือแสดงว่าเท่ากับว่าแพรจ๋าเขาคงยังไม่ได้ฟังความแบบละเอียดถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
จนกระทั่งตอนหลังเมื่อคืนนี้มันละเอียดทั้งหมดแล้วทั้งแอนที่เขาออกมาชี้แจงผ่านรายการคุณหนุ่มกรรชัยทั้งเบียร์เองซึ่งบางคนบอกโหคำพูดเบียร์เหมือนกับไม่ขอโทษอย่างไม่จริงใจสุดท้ายก็เราต้องเตือนเนี่ยนะฮะว่าให้เบียร์เนี่ยต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าก็คือการจะออกมาพูดอะไรกัลยาณมิตรก็คือเพื่อนรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าน้องเขาพูดแบบนั้นคนที่อยู่ข้างๆเตือนน้องเขานิดนึงไม่ใช่แค่ ตัวของน้องเบียร์อย่างเดียวปลื้มด้วยก็เหมือนกันและให้กำลังใจคุณแอนนี่เข้าใจว่าคุณคือผู้เสียหาย
เพราะว่าภาษาไม่ได้อัปเดตข่าวสารเลยเนาะมาเห็นอีกทีมันก็เหมือนสายไปแล้ว ทุกคนก็เข้าใจผิดไปหมดแล้วว่าภาษาเข้าข้างน้องในทางที่ผิด แล้วก็ถ้าภาษารักแบบเอ็นดูน้องเบียร์ภาษาก็ควรที่จะแบบพูดตรงๆกับน้องตักเตือนน้องอะไรอย่างนี้เนาะแต่เราอะมาเห็นในวันที่แบบข่าวมันไปไกลมากแล้วอะแล้วน้องก็ออกมาพูด บอกว่าตัวเองผิดเองเป็นคน อะไรเงี้ยหลังจากที่ได้ดูคลิปไลฟ์สดของน้องเบียร์กับคุณปลื้มก็รู้สึกว่ากัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยมันสำคัญมากจริงๆ เพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวทุกอย่างอะมันสามารถออกมา soft กว่านี้ได้ ถ้ามีการ communicate สื่อสารเลือกใช้คำพูดที่มันดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นคนรอบข้างที่อยู่กับน้องณตอนนั้นสำคัญมากๆนะคะ ก็ฝากดูแลน้องด้วยนะ ส่วนคุณแอนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดถึงคุณปลื้มเนาะเพราะว่าเขาก็ออกมายอมรับอะไรทุกอย่างแล้วอะแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องของเรานะ มันเป็น เรื่องของเขาอะหลัง
นี่ฮะอย่างที่แพรจ๋าบอกคือเบียร์เองถ้าเพื่อนหวังดีกับเบียร์ที่เป็นกัลยาณมิตรจริงต้องเตือนเบียร์ให้ได้ถูกไหมคือเบียร์ก็หลุดไปแล้วฮะเพราะไลฟ์สดไปเนี่ยโอ้โหแต่ละคำอะไรนะไหนเปิดไปที่ไลฟ์สดของเบียร์หน่อยสิฮะ ประเด็นก็คือตอนที่เขาไลฟ์สดคือต่อให้มีไม่มีเบียร์เขาก็ไม่เอาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะ แล้วประมาณว่าเขาจูบเบียร์เองอย่างเงี้ย ไอ้คำแต่ละคำเนี่ยถ้ากัลยาณมิตรเนี่ยต้องเตือนบอกเบียร์คืออย่างที่คนที่เข้าไปคอมเมนต์บอกโอ้ยน้องเอ้ยถ้าน้องขอโทษแต่วันแรกหนูผิดค่ะจบไม่เละขนาดนี้ล่าสุดกลับมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าทนายพัฒน์ใช่ไหมเขาเรียกว่าทนายฝั่งเมียหลวงคุณผู้ชมฮะคือวันนี้แกก็ออกมาบอกเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่ฝ่ายชายเองเนี่ยออกมากล่าวคำขอโทษถูกไหมฮะแล้ววันนี้มันมีบางประโยคซึ่งทางทนายพัฒน์เองเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันเช่นกรณีของคนที่เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆแล้วถ้าใครไปฉะเบียร์เดอะวอยซ์อย่าลืมว่าเบียร์สามารถฟ้องได้ขณะเดียวกันถ้าจะไปเอาผิดเบียร์เอาผิดได้ไหม
ครับ เขาบอกก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันคือถ้าฟังจากการไลฟ์แล้วเนี่ยตัวของเบียร์ที่มีการไลฟ์ออกมามันมีอยู่2ประโยคที่รู้สึกว่าสุ่มเสี่ยงคือประโยคนี้แหละต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่เอาคือถ้าเกิดพิสูจน์ได้ว่าคุณกำลังพูดถึงใครอันเนี้ยมันเป็นการเผยแพร่สู่ที่สาธารณะ
โอ้โห อ้าวซวยเลยก็คือทางด้านน้องแอนมีสิทธิ์อาจจะฟ้องได้
อีกอันนึง คน ใช่ฮะ
อ้าว
อีกอันนึงก็คือที่เขาบอกว่า ตัวของปลื้มมาปรึกษาเขาว่าเหมือนเขาเป็น ATM เป็นแค่ที่นอนอันเนี้ยคุณเผยแพร่แบบนี้แก่บุคคลอื่นๆและเป็นบุคคลสาธารณะผ่านสื่อก็เสี่ยงที่จะผิดอีกเหมือนกัน
กับที่นอน โอ้โห แสดงว่าวันนี้ทนายเมียหลวงเรียกแบบนี้กันนะฮะกำลังบอกไลฟ์สดของน้องเบียร์เสี่ยงได้เลยที่แอนนี่เอาไปฟ้อง
คำนี้ค่อนข้างเป็นคำอาจจะเป็นคำเยาะเย้ยถากถางแต่ว่าเท่าที่ความคิดผมนะฮะน่าจะยังไม่ถึงขั้นหมิ่นประมาท นะครับเป็นคำที่อาจจะไม่สุภาพไม่สมควรพูดอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ถึงขั้นหมิ่นประมาทครับ คือถ้าบริบทเนี่ยนะครับ มีการไลฟ์สดแล้วก็เปิดเผยแก่บุคคลที่3คือบุคคลทั่วไปและมีจำนวนมาก แล้วก็ไปดูกระแสสังคมว่าคนทั่วไปเขาเข้าใจว่ายังไงถ้าคนทั่วไปเข้าใจว่าทาง คุณแอนนี่นะครับเข้ามาเกาะผู้ชายอย่างเงี้ยอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของหมิ่นประมาทได้เหมือนกันนะครับต้องดูบริบทว่าสังคมเข้าใจว่ายังไงถ้าสังคมเข้าใจว่าอย่างนั้นก็โดนได้เหมือนกันครับก็อาจจะมีความผิดคือเข้าข่ายเนี่ยถ้าทำแล้วให้ได้รับความเสียหายเนี่ยก็อาจจะโดนทั้งคดีแพ่งแล้วก็เป็นเรื่องของละเมิดด้วยเป็นคดีอาญาและคดีแพ่งเลยทั้งคู่เลยครับใช่ครับ ผมมองว่าการที่มีการบันทึกเสียงเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์บันทึกได้แล้วการปล่อยเนี่ยก็มีสิทธิ์ปล่อยได้นะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าปล่อยแล้วไปเพิ่มเติมข้อความหรือปล่อยแล้วเจตนาทำให้บุคคลอื่นเสียหายเนี่ยนะครับถ้ามีการเพิ่มเติมข้อความดัดแปลงทำในลักษณะที่เป็นการใส่ความบุคคลอื่นอันนี้อาจจะเข้าข่ายผิดหมิ่นประมาทถ้ามีหลักฐาน ชัด
อ่ะสั้นๆคุณผู้ชมครับดูคุณเมย์ใช่ไหม
ครับเมย์เฟื่องอารมณ์ฮะ
คุณเมย์เฟื่องอารมณ์ภรรยาของคุณหนุ่มกรรชัย
ครับ
ลองดูภาพเต็มๆเลยแล้วกันฮะเพราะคุณหนุ่มเขาก็อธิบายไปเรียบร้อยเป็นภาพเหมือนกับคนกำลังยกมือไหว้คุณเมย์และเจ้าตัวก็เขียนว่าไหว้ตรูทำไมกันเนี่ยใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไม่ดราม่ากันแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้กันนะคะนี่ก็ประมาณนี้นี่ครับ